ความกตัญญูกตเวทีเป็นสุดยอดของความดี และเป็นคุณธรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษย์ และความสุดยอดของความกตัญญูกตเวทีก็คือการรู้สำนึกในพระคุณของพ่อแม่ รู้จักตอบแทนบุญคุณผู้มีพระคุณ หากเราขาดความกตัญญูต่อบุพการี แม้จะกราบไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากแค่ไหน ก็สูญเปล่าเนื่องจากการปรนนิบัติดูแลพ่อแม่ ผู้ดังเป็นพระโพธิสัตว์ในบ้าน การสำนึกนั้นก็เป็นการสำนึกด้วยจิตใจระลึก รู้ด้วยความซาบซึ้งใจในพระคุณพ่อแม่ที่มีต่อเรา หากเรามีความกตัญญูกตเวทีเป็นพื้นฐานเป็นรากฐาน ไม่มีทางที่ฟ้าดินจะดูดายและทอดทิ้ง ไม่มีทางที่ชีวิตเราจะตกอับแน่นอน จงเชื่อมั่นเถิดว่าชีวิตที่รู้กตัญญูย่อมได้พบแต่สิ่งที่ดีงามในบั้นปลาย นี่คือที่สุดแห่งการกตัญญู แต่ถ้าหากเราเพียงคิดว่าแค่หยิบยื่นอาหาร สิ่งของเครื่องใช้ให้ที่พักแก่พ่อแม่นั้น เรียกว่าได้กตัญญูแล้วนั้นเป็นความเข้าใจที่ไม่ถูกต้อง แต่การที่ดูแลเอาใจใส่ปรนนิบัติรับใช้พ่อแม่ อย่างเอื้ออาทร ด้วยความเคารพรัก ด้วยใจที่สำนึกถึงพระคุณที่ท่านเลี้ยงดูเรามาด้วยความรักและความเมตตาอันบริสุทธิ์ ถึงจะเรียกว่าความกตัญญูที่แท้จริง นี่ก็คือการสำนึกได้ในพระคุณของท่าน ปัจจัยสี่ที่เราหยิบยื่นให้ท่านมันก็เป็นเพียงแค่การแสดงออกขั้นพื้นฐาน ตัวอย่างที่เราจะเจริญรอยตาม อย่างเช่นพระพุทธองค์ เมื่อได้ตรัสรู้อนุตตรสัมโพธิญาณแล้ว ก็ได้เสด็จไปโปรดพระบิดา ให้ได้ดวงตาเห็นธรรม กระทั่งพระมารดาได้จากโลกนี้ไปแล้ว พระองค์ก็ยังเสด็จไปเทศนาบนชั้นดาวดึงส์ให้ได้สำเร็จมรรคผลเช่นกัน อันนี้ก็คือแบบอย่างของการตอบแทนคุณบิดามารดา การกตัญญูก็หมายถึงการสำนึกนะคะ เป็นการสำนึกในด้านของความคิด ส่วนกตเวทีก็คือความรู้สึกที่ปรารถนาจะตอบแทนท่านนั่นเอง แล้วความกตัญญูกตเวทีก็มีสามระดับด้วยกันก็คือ หนึ่ง ขั้นพื้นฐานก็คือการเคารพด้วยความเชื่อฟัง การให้ที่อยู่อาหารยารักษาโรค เอาใจท่านในความเป็นอยู่ต่างๆ ขั้นที่สองก็คือให้ความเคารพ ให้ความยำเกรง อ่อนน้อมสำนึกในพระคุณ ไม่ทำเรื่องลำบากใจกังวลใจ ให้ท่านต้องเป็นห่วงในตัวเรา ระดับที่สามก็คือ การทำให้ท่านได้รู้จักธรรมะ เข้าใจธรรมะ ให้ท่านได้สามารถหลุดพ้นได้ อันนี้ก็คือ ความกตัญญูกตเวทีที่แท้จริง แล้วก็ความกตัญญูกตเวทีที่สูงสุดในมนุษย์เราที่จะตอบแทนพระคุณบิดามารดา